มาถึงเรื่องเาวาของข่าวล่วงเฟกนิวแหละค่ะทุกมื้อนี้เนาะค่ะปัญหาเฟกนิวข่าวปลอมข่าวที่มีเนื้อหาบิดเบือนชว่วแห้ค้นเข้าใจพิษกเกิดขึ้นย่่งเป็นวงกว้างเกิดข,ขึ้นได้ทุกประเทศทุกสังคมและทุกวัฒนธรรมแต่เฮาค่ะเฮาทุกคนเนี่ยสามารถรู้เท่าท่านซื้อและก็รููเท่าท่านโซเชียลดได้ดยการเอะก่อนเสื้อก็คือเอะใจก่อนสิ ซื้อเสื้อนั่นเองและชั่วกอนแช่ที่ตามได้จากทีมข่าว n b ็นบีทีขอนแก่นค่ะเราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จเนะในในในข่าวในส่วนนี้ก็ต้องมีข้อมูลหลายๆอย่างแล้วก็ต้องในการเดี๋ยวนี้เราก็ต้องเสิร์ชหาข้อมูลด้วยว่าอันไหนน่าจะเป็นมากกว่าประมาณนั้นอยู่ในการวิเคราะห์ของเราด้วยในส่วนหนึ่งในความเชื่อส่วนตัวด้วยค่ะคือจังเขาบอกเขาว่าเขสิไดเ,เงินหรือผู้เฒ่าเดือนละสามพัน มันกับโบแมนเขากับตัวให้เข้านั่งเบิงขเขาเรื่อยๆว่าเดือนนั่นสีแมนเดือนนี้สีแมนกับโบแมนมันเป็นข่าวขีดตัวตอันนี้คือข่าวปลอมข่าวปลอมตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ความรุนแรงที่อ,อุทไนสวรรค์นะคะก็จะมีข่าวรายงานบอกว่ามีเด็กเสียชีวิตจํานวน40คนแต่พอรายงานจริงๆแล้วไม่ถึงขนาดนั้นค่ะึ่งมันส่งผลยังไงต่อคนอ,อนอื่นๆก็เราไเออ ทำให้คนอื่นรู้สึกหดหูตกใจเยอะขนาดนี้เลยหรอแต่ว่าถ้าเราเสพจริงๆแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะที่ได้อ่านนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนว่าค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุนะ่ะเดินทางไปจุดนั้นจุดนี้ค่ะทําให้คนนะ่ะตกใจค่ะว่าบางทีบอกว่ามาถึงไทยวัสดุแล้วนะอย่างเงี้ยพนักงานไทยวัสดุก็แตกกระเจิงเลยเขาวิ่งหนีไปตามทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าอย่างเขาโทรเข้ามาโทรศัพท์จะให้ลงทุนอย่างงน้นอย่างนี้ครับแต่ว่าแต่มันไม่เป็นความจริงเป็นข่าวที่หลอกลวงเยอะแยะเลยครับมีติดต่อกับโทรศัพท์ของเรามาจะลงทุนอย่างงน้นอย่างนี้มันเป็นข่าวปลอมมันสร้างผลเสียสร้างผลาย,อลยาโอ้อันตรายมากเลยครับข่าวตัวนี้ครับถ้าเงินเราออกไปปุ๊บมันจะสูญหายไปแบบพริบตาเลยล่ะนะในปัจจุบันสื่อและเทคโนโลยีได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว ผู้คนบริโภคข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์กันมากขึ้นเมื่อมีอินเทอร์เนต็ตทุกคนก็เป็นได้ทั้งผู้รับและผู้ผ,ผลิตข่าวสารข้อมูลนอกจากจะมีข้อมูลที่เป็นความจริงเป็นประโยชน์แล้วยังมีเนื้อหาที่เป็นข่าวปลอมข่าวหลอกลวงความคิดเห็นส่วนตัวเนื้อหาน้มนวชักจูงโฆษณาชวนเชื่อเนื้อหาสร้างความแตกแยกและสร้างความเข้าใจผิดซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเฟกนิวส์ภัยร้ายที่ใกล้ตัว ในขณะที่ว่าการเสพสื่อข่าวปลอมนี่หรือข่าวจริงโดยทุกวันนี้ออยอมรับว,ว่าเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนแจ้ายากทุกหน่วยงานก็ก็บอกว่านี่คือปัญหาของสังคมอ,อ,อย่างในอย่างในยกตัวอย่างอย่างในสถานศึกษาเนี่ยเ,เราจะบอกว่าห้ามเด็กนักเรียนเ,ออเล่นโทรศัพท์ขณะเรียนหรือว่า ใช้โทรศัพท์แล้วก็ลหลายหลหลักกิจกรรมเพียงแต่ว่ามันก็คือห้ามไม่ได้ทุกคนสามารถเสพสื่อการเสพข่าวต่างๆนั้นมันทั้งมีทั้งข่าวดีและไม่ดีข่าวปลอมและข่าวจริงใช่ไหมฮะฉะนั้นคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยออทุกคนควรจะต้องตระหนักดูก่อนว่าข่าวนั้นมันกระทบกระเทือนกับสังคมมากน้อยเพียงใดกับสถาบันมากน้อยเพียงใด การที่เราจะเสียบสื่อต่างๆนั้นคงจะต้องอวิเคราะห์ก่อนนะครับคือหาแหล่งข้อมูลที่ไปที่มาให้ชัดเจนก่อนว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงมากน้อยเพียงใดครับผลกระทบของเฟกนิวส์สามารถส่งผลเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ทำให้ผู้รับสารตัดสินใจผิดพลาดเกิดความะหนกตกใจผู้ถูกแอบอ้างได้รับความเสียหายและทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคม แต่เราทุกคนสามารถรู้เท่าทันเฟค e นิวส์ได้ด้วยการตรวจดูให้แน่ใจว่าคอนเทนต์ที่เรากำลังอ่านถูกเขียนขึ้นโดยแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือและมีชื่อเสียงด้านความถูกต้องหรือไม่หากเรื่องราวมาจากองค์กรที่ชื่อไม่คุ้นเคยควรตรวจสอบเพื่อความแน่ใจอีกครั้งตรวจสอบหาต้นต่อของข่าวสอบถามผู้เชี่ยวชาญหรือสอบถามไปทางเพจ Facebook ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย Anti Fa k e News Center Thailand ซึ่งทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เปิดเพจขึ้นเพื่อช่วยตรวจสอบข่าวสารที่มีผลกระทบต่อผู้คนในวงกว้างและที่สำคัญทุกคนควรเอะก,ก่อนเชื่อและควรเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์